สวัสดีครับ แฟน FC ปู่ฤาษีอินดำครับในทั่วประเทศไทยขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อลูกหลาน มื้อนี้เป็นวันเสาร์วันเสาร์ที่ 17 กันยายน 2565มื้อนี้เป็นมื้อของปู่พญานาคเพิ่นเนาะมื้อนี้เป็นวันเสาร์ ผู้ใดเกิดวันเสาร์สิได้เปรียบหมู่เด้อมื้อนี้ เอาผู้ใดเกิดวันเสาร์ยกมือขึ้นเด้อไปเกิดวันเสาร์ไปเกิดวันเสาร์ยกมือขึ้นสิมีโชคหลายๆวันเสาร์ นั่นถ้าเมียอยู่หน้าจอก็ยกน้ำหมู่ตัวนี้ <laughs> อาสิบ่ยกให้ยกอยู่ตัวนี้ เอา ผู้ใดเกิดวันเสาร์สิได้เปรียบหมู่เนาะแล้วก็วันธรรมดาก็มีโชคคือเก่าล่ะ เพียงแต่ว่าพิเศษสุดสำหรับคนเกิดวันเสาร์มื้อนี้ เป็นวันเกิดเนาะผู้ขออวยพรเจ้าของวันเกิดวันเสาร์มื้อนี้ให้เจ้าของวันที่เกิดวันที่ 17 กันยายนมื้อนี้จงมีความสุขความเจริญ ให้ร่ำร่ำรวยทำมาค้ากินเด้อ ขอฝากช่องแม่ไล่ ไว้ในใจลูกหลานแฟน FC หลายเด้อมื้อนี้แม่ไล่ได้มีโอกาสถ่ายทำให้ปู่ฤาษีออกได้ออกคลิปหวยฮานอยเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเคยนั่นล่ะเป็นช่องน้อยๆนึงดอกของไทเฮ็ดว่าซั่น ก็ขอฝากพี่ต้นน้องเนาะก็ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้มาไล่มือละคนสองคนก็ยังดีเนาะพอได้มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้อง ให้ลูกให้หลานได้สู่ต่อ กดก็บ่จำเป็นต้องกดหลายดอกกดมือเล็กน้อยๆก็เอาเนาะแล้วแต่ลูกแต่หลาน ขอบพระคุณลูกหลานที่เขามาติดตามเขามากดไลค์กดแชร์เด้อที่เขามาชมที่เขาได้มาแวะเบิ่งน้ำปู่ฤาษีอินดำเมื่อวานก็คงสิได้ทั่วหน้าทั่วตากันอยู่ดอกถือกทั้งฮานอย3ฮานอยแล้วก็มาเข้าทั้งลาวอีก แล้วก็มาเข้าทั้งเลขใหญ่อีกทั้งบนทั้งล่างเนาะ เอาพี่น้องก็คงสิได้ บางคนก็สิได้หน่อยบางคนก็สิได้หลายบางคนก็สิได้ทุนคืน บางคนก็มักตัวอื่นหลายก็มา ได้ตัวนี้หน่อยๆก็พอได้กินได้อยากอยู่ดอกเนาะเอาจังไดก็ได้งวดคันมีช็อตเด็ดๆมีอันดีๆให้พี่น้องกดติดตามเดี๋ยวปู่สิ ออกสิเฮ็ดสิลงสิเบิ่งให้พี่ให้น้องลูกหลานกันได้เบิ่งกัน ซุมื้อซุมื้อให้ลูกให้หลานพอได้ ย้ำปู่ฤาษีอินดำให้เพื่อเป็นแนวทาง หวยฮานอยให้กับลูกกับหลาน เพื่อได้เป็นแนวทางที่เลือกเนาะ อันแนวใด ลูกหลานก็พิจารณาเด้อใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่ะบ่หลายใหญ่ห้างบ่ดีมื้อนี้ปู่ ช็อตเด็ดๆเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องนี่คือหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยทั้ง4ฮานอยแคปหน้าจอไว้เด้อ สังเกตตัวเลขบ่มื้อนี้ปู่เฮ็ดตัวเลขงามงามพิเศษพิเศษนี่แดงจึ้งครึ่งอยู่ว่า คันผู้ใดซื้อมื้อนี้เอามื้อนี้ได้เด้อปู่บอก คันสังเกตตัวหนังสือปู่ดีคันชัดๆจังซี่น่ะแม่นโลด คันชัดๆจังซี่ล่ะพี่น้องสังเกตดีๆตัวหนังสือปู่คันเมื่อใดปู่เขียนตัวหนังสือชัดๆจังซี่ ความมั่นใจมันมาบ่ว่าแต่ 100% เกิน 100% งวดนี้หนึ่งมื้อแลงนี่ทุกฮานอยปู่คิดว่า1กับ5มาล้านเปอร์เซ็นต์ บ่ว่าบนบ่ว่าล่าง157ทั้ง3ทั้ง4ฮานอยปู่คิดว่า บ่ต้องเปลี่ยนไปใส่เอาแต่ตัวเลขตัวเดียวนี่แหละซื้อรถนี่ ก็มี2ตัวนี่ก็มี 45 63 14 62
45ใส่42
โอ้42ตัวหลายๆพี่น้อง
มันสิออก45
42 63 14 62 53 73 51 75โดยเฉพาะตัวที่ปูวงกลมไว้นี่เห็นบ่วงกลมไว้นี่ สิมี24 73แล้วก็14กับ51นี่ซื้อแน่นๆไว้เลย พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อเนี่ยแคปหน้าจอไว้อ้าว ผู้คนก็สิเบิ่งบ่คัก คันบ่เข้าใจว่าคือหลายตัวแต่ปู่ว่าซั่นว่าโทรมาถามเบอร์นำแม่ไลเด้อ เบอร์โทรศัพท์แม่ไลก็061 072 6897 061 072 6897คันพี่น้องว่าลูกหลานแฟน FC ว่าคือหลายตัวแต่ปู่ว่าซั่น ใครโทรมาถามหลังไมค์กับแม่ไลเด้อยินดีตอบรับแฟน FC ทั่วประเทศทุก24ชั่วโมง โทรมาถามโลดว่าเป็นหยังคือหลายตัวแต่ปู่ว่าซั่นอยากได้แน่นๆว่าซั่นเข้มๆว่าซั่นโทรมาถามแม่ไลโลด เพราะว่าปู่ติ๊กไว้ให้นั่นล่ะ บ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นพี่น้องโทรมาโลดโทรมาเยี่ยมยามถามข่าวต่างเป็นพี่เป็นน้องต่างหูจักกันไว้เนาะ เพราะว่ามื้ออื่น นี่แหละปู่ก็ว่าสิไปทำหัวใหญ่ที่วัดป่าดงนาเพิ่นคือเก่าเฮานั่นล่ะ มื้อนึงนี่ก็เลขใหญ่เฮาก็75เต็มๆเลย กับ30ของแม่ไลแล้วก็ของน้องเบสเขาทั้งน้องเบสเขาทั้งแม่ไลเขาทั้งปู่ฤาษีเขาทั้ง3คนล่ะ ให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องเนาะ พอได้ทุนคืนพอได้เงินช่วงนี้แน่ว่าแต่หาเงินยากวิกฤตโควิดยังเข้ามาหลายลูกหลานก็ได้รักษาสุขภาพร่างกายเด้อลูกหลานเด้อ เฮ็ดหยังทำหยังก็ให้รักษา สุขภาพไว้ดีสุขภาพแข็งแรงแล้วๆอีหยังก็บ่มากำมากายได้ดอกว่าแต่เฮาแข็งแรงอุดมสมบูรณ์ อีหยังก็ทำไรเฮาบ่ได้ดอกเนาะ รูปธรรมนามธรรม เอา สำหรับพี่น้องเด้ออยู่ทางบ้านก็ได้พากันแคปหน้าจอไว้มันออกแล้วก็ตามสั่งบ่ต้องตัดถิ่มซื้อไปเลย ตัวใดออกแล้วอยู่ในนี่บ่ต้องตัดถิ่มคือซื้อไปโลดแต่ว่าแน่นๆก็คือ4คู่นี่1 2 3 4แน่นๆก็คือ4 2 1 4 5 1แล้วก็73นี่ ให้พี่ให้น้องเพื่อได้รับชมรับฟังเพื่อได้รับตอบสนอง เมื่อวานนั่นคือสิได้ทั่วหน้าทั่วตากันสู้ขู่สู้คนแต่เมื่อวานเนาะ ได้ทั้งเล่าวได้ทั้งเลขใหญ่เมื่อวาน ปู่ว่าก็ดีใจนำอยู่ดอกลูกหลาน คิดพ่อเด้อลูกหลาหาละงวดเฮาบ่ได้หาละงวดเฮาได้เฮาก็โปะกันไป ธรรมดาเลขมันก็มีเข้าบ้าง หลุดบ้าง ธรรมดาละของบ่มีหักเนาะ คนบอกนั่งอยู่นี่แต่ว่าผู้หมุนอยู่บางกอกผู้หมุนอยู่ประเทศฮานอยเวียดนามพุ่นน่ะ บางครั้งก็คือจังมันสิคิวๆบางครั้งคือจังสิแม่นแม่นบางครั้ง แต่ว่ามื้อนี้สังเกตตัวกูว่าคันโอกาสดีๆจังสิมาให้มีโอกาสซื้อถิ่มไว้เด้อ ตัวละบาท2บาท ขอโทษหลายๆสำหรับลูกหลานที่ บ่มักหวย บ่มักเลขเล่นเลขเล่นเบอร์เนาะก็ให้ลูกให้หลานเรียนผ่านเด้อลูกหลานเด้อเรียนผ่าน คันซุ่มใดมัก อ่านไทเฮามักแฟน FC ปู่ฤาษีอินดำคันมักหวยฮานอยก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แล้วแน่ คันมักก็จัดไปอย่าให้มันเสียงานนี่สมกับตัวเลขปู่ตั้งใจเขียนตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ตั้งใจเขียนแต่เมื่อคืนนี่ให้แฟน FC โดยเฉพาะ ก็ขอให้พี่ให้น้องเด้อมื้อนี้ จงมีโชคมีชัย ความเจ็บจะได้ความไข้ก็จะมี ปู่สิโชว์ให้มึงโดนๆจังซี่ล่ะให้ลูกให้หลานได้แคปหน้าจอไว้ ถ้าลืม มื้อแลงนี่ซื้อทั้ง เฉพาะกิจ พิเศษ ปกติแล้วก็ VIP ซื้อ4 VIP ไว้นี่ พี่น้องครับบ่ถืออย่าไปตกใจเฮ็ดจังได๋ก็เข้าบ่2ฮานอยก็3ฮานอยเลยมื้อนี้ ว่านั่นได้3ฮานอยเกียบแตก มื้อนี้ปู่คิดว่าสิทำลายสถิติให้มันแตกแต่เฉพาะกิจพิเศษธรรมดาแล้วก็ VIP ปู่ตั้งใจว่ามื้อนี้ปู่คิดว่าสิเอาให้มันแตกถึง4ฮานอยล่ะ เพื่อว่าให้ลูกให้หลานเป็นของขวัญกำนันเนาะที่พี่น้องโอ้ยความหวังเล็กๆน้อยๆจากคนบ้านเฮาก็ได้ผู้มักเล่นข้อหวยคันถือแน่ก็ดีแต่ว่าได้หน่อย ดีก็เสียหลายเด้อพี่น้องเด้อได้หน่อยดีก็เสียหน่อย เอาที่ชั่วไปโลด
เอาสรุปมัน
บัดนี้ปู่ก็ให้เพียงเป็นแต่เพียงแนวทางส่ำนี้เด้อลูกหล่ะคันผู้ใดบ่มักก็เลี่ยนผ่านคันผู้ใดมักก็จัดไป ขอให้ลูกให้หลานเล่นอย่างมีสติเล่นอย่างมีปัญญา เล่นอย่างมีคุณภาพขอให้ใช้วิจารณญาณของลูกของหลานเองนั่นล่ะมักก็ค่อยเล่นเด้อชอบก็ค่อยแทงเพิ่นว่า เฮ็ดอิหยังทำอิหยังก็ขึ้นอยู่กับพี่กับน้องเอาบัดนี้ปู่ก็ มื้อนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะมื้ออื่น เวลาส่ำเก่าเวลาเดิมพ้อกับปู่ฤาษีอินดำใหม่ขอให้แฟน FC ของปู่ฤาษีอินดำเด้อจงอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุข ความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่ามีขอให้ร่ำๆรวยเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนมื้อนี้ปู่ฤาษีขอคำว่าอยู่ดีมีแรงเด้อลูกหลานเด้อให้รวยๆปังๆสู้คู่สู้คนมื้อแลงนี่สาธุ
ค่ะ อันนั้นก็เป็นเพียงแนวทางของ หวยฮานอยมื้อนี้เด้อค่ะของ